นี่ก็จะเป็นตอนตะโกนะครับผมอีกหนึ่งตอนนะครับผม ก็จะทำการเปลี่ยนดินนะครับอันนี้ แล้วก็จะลิดใบออกนะครับเพราะว่าใบบางส่วนไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับผม แล้วก็จะตัดกิ่งบางกิ่งออกนะครับผมเพื่อลดน้ำหนักนะครับ เพื่อให้ไปเลี้ยงยอดอย่างเดียวนะครับกับลำต้น มันจะได้โตขึ้นนะครับนี่นะครับเพื่อนๆ สวยไหม ดำเหมือนตอตะโกเลยนะครับเพื่อนๆรากสมบูรณ์มากเลยครับ รากจันใหญ่ โอเคครับผม คอมเมนต์ให้กำลังใจเด่นกามด้วยนะครับผม นี่นะครับสวยจัง ครบเลยนะครับนี่ กิ่งหนึ่งนะครับนี่กิ่งสอง นี่เมนถัดไปนะครับผม เลี้ยงให้ได้ขนาดก่อนนะครับ คือให้ได้ขนาดครึ่งหนึ่งก็ก็ลำนี้นะครับหรือว่าซ้ำในที่ท้วนนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ยังไม่ถอดนะครับ ลุยกันเลยครับผม นี่นะครับเพื่อนๆก็ได้เอาดินออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขัดรากขัดได้เรียบร้อยแล้ว เหลือขั้นตอนการปลูกอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับสวยงามเลย รากก็โอเคนะครับถือว่ารอบอยู่ครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะปลูกเลยนะครับเพื่อนๆโอเค เอาคลิปไปดูแค่นี้พอครับผม สวยงาม